มีช่วงหนึ่ง ที่ลูกถูกอกุศลครอบงำ ทำให้มีความคิดและจิตใจที่เป็นอกุศล ถึงลูกจะไม่ทำตามจิตใจที่เป็นอกุศล แต่ความคิดและจิตใจที่เป็นอกุศลเหล่านั้นก็ทำให้จิตใจของลูกมืดมัวลง และบุคลิกก็แย่ลง ลูกอยากทราบว่าหากลูกมีกำลังสมาธิอ่อน และเกิดความลำบากใจ เมื่ออยู่กับจิตใจที่มืดมัวลง และเป็นอกุศลแบบนี้ ลูกควรทำอย่างไรดีครับ ขอความเมตตาสั่งสอน จำ3ขั้นตอนของการภาวนาที่อาตมาเคยแนะนำได้ไหม 1. ทำสมถกรรมฐาน 2. ไม่ทำ 3. รู้แล้วก็ทำสมถะใหม่ ตอนสมถะเรียกว่านับ1ไอตอนหลงไปแล้วนับ2ตอนรู้นั่นคือ3 3แล้วรู้แล้วนับ1ใหม่เนี่ยนะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น มีความคิดมีจิตใจที่เป็นอกุศลตอนนี้ทำสมถะไหมไม่ได้ทำ มันอยู่ในขั้นที่2นะหลงไปมีความคิดมีจิตใจเป็นกุศล แล้วก็ลังเลจะทำอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันอยู่ในขั้นที่2นี่ รู้ลงไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้น รู้ตอนไหนเอาตอนนั้น รู้ว่ามีอกุศลเกิดขึ้นก็ใช้ได้รู้ว่ามีความมืดมัวก็ใช้ได้ รู้ว่าไม่ชอบก็ยังใช้ได้รู้แล้วนะ รู้ทำหน้าที่ รู้จักสภาวะที่เกิดขึ้นล่าสุดว่าคืออะไรคือสภาวะที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะรู้เนี่ยอาจจะผ่านมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ มีสภาวะหลากหลายหลงไปหลายอย่างมาก <laughs> แล้วเอาล่าสุดนะคืออะไรหรือรวบไปเลยว่าที่ผ่านมาทั้งหมดคือฟุ้งซ่านก็ได้ รู้ว่าฟุ้งซ่านปุ๊บ <laughs> ทำสมถะใหม่ ทำสมถะอะไรอยู่ล่ะ ก็ทำสมถะนั้นแหละ <laughs> ดูลมหายใจก็ดูลมหายใจต่อ คือเริ่มต้นใหม่ ถ้าบริกรรมพุทโธก็พุทโธใหม่ ไม่ได้ไปแก้จิตที่มัวหมองกลับมาไม่ได้แก้จิตที่มัน เป็นอกุศลกลับมา อกุศลและความมัวหมองทั้งหลาย ดับไปแล้วทั้งตอนที่รู้นี่เอง ขอให้รู้ด้วยใจเป็นกลาง รู้ด้วยใจเป็นกลางทีไรนะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเหล่านั้นอันดับหมดนะ <laughs> แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่เสร็จ เกิดไปทบทวนในสภาวะที่เมื่อสักครู่นี้กลับมาคิดอีก ก็รู้ทันใหม่ มันจะเสียเวลานานแค่ไหนช่างมันรู้ตอนไหนเอาตอนนั้น รู้แล้วก็ เริ่มต้นใหม่ วันนี้นะ พอเข้าใจไหม ไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกหลอกด้วยความคิดอะไรต่างๆนานา มากมายไม่ว่าจะคิดอะไรมันรวมอยู่ในขั้นที่สองนี้เท่านั้นเอง ทำสมถะไป หลงไปต่างๆนานาในกรณีคือเป็นอกุศลมันมัวมันมืดมัน แย่มันไม่ดี รู้ลงไปเลยว่ามีฟุ้งซ่าน รู้ลงไปเลยว่า มีอกุศลเกิดขึ้นก็ได้แล้วแต่ เราจะอุทาน คำไหนขึ้นมาในขณะนั้น หรือไม่อุทานคำไหนเลยแค่รู้ว่ามีจิตทำงานอย่างหนึ่ง ไม่พูดอะไรก็ได้รู้ทันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่แรกๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องมีคำกำกับไว้หน่อยหนึ่ง เพื่อให้บอกว่า เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ เรียกว่าทำความรู้จักสภาวะวันนี้ แต่ถ้าไม่มีคำอะไรขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้เป็นความผิดอะไร บางคนเนี่ยเห็นสภาวะอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย เรียกชื่อไม่ถูกแล้วก็ค้างคาใจอยู่นั่นเอง มันคืออะไรนะมันคืออะไรนะเนี่ยนะ มาถึงครูบาอาจารย์ก็บรรยายสภาวะให้ฟังแล้วอันนี้ก็เรียกอะไรคะเนี่ย พอครูบาอาจารย์บอกมาอันนี้ก็เรียกว่าอย่างนี้อ๋อ พอใจแค่นี้ แค่เรียกชื่อได้ จริงๆไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็พอแล้วก็เริ่มต้นทำสมถะใหม่เนี่ยเสียเวลาหลายวันเลยกว่าจะมาเจอครูบาอาจารย์ เพื่อจะเรียกชื่อสภาวะให้ได้นั่นเองจริงๆไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้รู้ว่ามีอะไรก็พอแล้ว แล้วก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ ต่อไป